แพรรี่ไพรวัลย์เผยภาพเตรียมทำสวยครั้งใหญ่เปลี่ยนลุคใหม่แซ่บกว่าเดิมแพรรี่ไพรวัลย์ปลูกผมเตรียมสวยหลังโพสต์ภาพเข้าพบแพทย์วางแผนเสริมความงามด้านชาวเน็ตตื่นเต้นรอชมทำเอาโลกออนไลน์เตรียมปูพรมแดงต้อนรับลุคสวยแซ่บกันได้เลยภายหลังจากแพรรี่ไพรวัลย์วรรณบุตรได้โพสต์ภาพขณะที่คุณหมอกำลังทำการวัดระดับศีรษะเพื่อทำการปลูกผมให้เจ้าตัวได้ออกมาสวยสมใจ งานนี้ชาวเน็ตแต่ละคนตื่นเต้นกันยกใหญ่อยากเห็นสาวแพรรี่ในลุคใหม่ไวๆซะแล้ว โดยแพรรี่ไพรวัลย์ได้โพสต์ภาพปลูกผมผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมแคปชั่นเริ่มค่ะมงลง พร้อมติดแฮชแท็กผมพร้อมแล้ว ซึ่งจากภาพจะเห็นว่าเจ้าตัวตั้งอกตั้งใจฟังคำแนะนำของแพทย์แบบสุดๆ ด้านแฟนๆหลังจากได้ยินเรื่องราวดีๆ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กรี๊ดกราดกันยกใหญ่ เนื่องจากลุคของแพรรี่ตอนใส่วิกก็ว่าสวยแล้วถ้าเจ้าตัวปลูกผมไว้ผมยาวและไม่ต้องใส่วิกในอนาคตจะออกมาสวยแซ่บขนาดไหน อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้สาวแพรรี่ได้เผชิญดราม่าความรักต่างๆมากมาย ทั้งผิดหวังและเสียน้ำตาไปเยอะ แต่ในวันนี้เธอกำลังจะได้มีชีวิตใหม่ที่สวยใสกว่าเดิม ทีมงานไทเกอร์ขอแสดงความยินดีและรอชมลุคใหม่ในเร็วๆนี้นะคะ